เอาตัวเงินเนาะไผบ่อยากได้เขาหักลอตเตอรี่แล้วสี่ร้อย
เออ เออ
ไปซื้อ
ผู้ใด
จับเอาเงินสอง
ลอตเตอรี่น้ำเขาสี่ร้อยเงิน
ผู้ใดบ้าง
เขาว่าไปป้านี่
ผู้ใด
นี่ไม่ใช่ผลแหม
ละ
สี่
มันนี่อันเราชนะกะเลยเขาก็เลย
มึงดอกเงินหกร้อยน่ะเขาเอาลอ ตเตอรี่เจ้าน่ะเด้สี่ใบ
เขาก็เลยเอา
สี่
เขาหักเอาแล้วเขาให้เจ้าสองร้อย
เขาก็เลยเอา
เออ
เขา
เอาบางเงินสองร้อยบางบินเข้ามาเอาคือเรื่องเดียวกูก็เอาเรื่องเงินนี่
เอามาซื้ออันลอตเตอรี่หาได้เงินล้าน
เออ
หาได้เงินล้าน
ไม่ไงเลยวางสิ บ่มีหยังดอกน้อยจะ ซื้อหลายจงเงินมาให้กูกัน
ไม่แปมเว้าเรื่องเลขแม่
เขาเอาเรื่องเลขกันแหละ
เลขพญาทุเรียนที่บ้านพญาทุเรียนไปอันนั้นแม่
เริ่มต้นฝันฝัน
เออ
เออเราฝันว่าเราไปจกขี้ดินบอกหมอรถจกนั่นไปหาไปสร้างสิไปถมสา
สิไปถมสระ
บัดที่นี่ก็เลยว่า อัน เขามีแม่ยายเฒ่าๆที่นั่นว่าอย่าถมแม่ยายเถาะอย่าถมยายเถาะยายขอร้องเถอะ ยายน่ะอายุหลายแล้วอายุ เจ็ดสิบเก้าปี ออกเต็งเป๊ะเลย
ยายอายุหลายแล้วจะถมยาย
เก้า
ยังมาพอดีก็
ขอว่าติ
เป๊ะ
ฝันได้โอ้ยจะแม่นนะว่าสิดอก
มันไปเอาขึ้นรถไปนำบูซ่าเอาบูซ่าเอาที่
งวดนี้บ่ถือจ้ะ
เขาถือว่าละสี่หาหมื่นเจ้าของถือจักบาท
ถือว่าเขาก็ถือว่า
เจ้าของถือหาสิบบาทบัดนี้
คือห้าสิบบาท
บักหมอขับรถน่ะมันถือได้ได้หกหมื่น
บาท คุณน่ะผู้เขาขับรถแมคโครนะ
พูดนะ
แต่หมออีอันอีหมอเจ้าของรถจกนั่นบ่ได้กลับ
เออ
คันได้กลับมันก็สิได้อยู่ดอกเกือบเป็นล้านพุ่นละ บ่กลับเลขบ่ไกลดีว่ะ
เว้อ
เออบ่กลับเนาะอืม
เออ งวดนี้ได้อีกไปป้างวดนี้ได้อีกไป
ไม่ไปหยัง
บอกว่าให้เห็นแล้วโทรมา
โทรไปเด้อมื้ออื่นมื้อฮื้อมันก็ออกแล้ว
เย้ลูกแม่งวันเสาร์แล้วก็โทรมาอยู่
นำมาพี่หรือว่า
นั่นแล้ว
คุณเอาไปอยู่ไส
นำมาหาป้า
ก็ต้องให้สามงวดยังกี่ไรมันต้องให้สาม
หรือว่า
น้ำกับแมนมาเก็บกับ
งวด
มา
แมน
พี่นำ
แม่ยังแตนแตน
ลูกโทรหา
บ่มีคนอยู่เฮียนซะเด้
แตนแตนแตนไล่ออก
จักอันนี้ล่ะ
ลูกโทรหาก็บ่เห็น
ร้อยเดียวของเจ้านั่นร้อย
คนเดียวแม่นบ่
แม่น
บ้านใด
เก็บอีหยัง
บ้านขวาว
ที่ว่าพ่อใหญ่นั่นน่ะนะ
พญายเสาพญาย
แตนแตน
เออที่ว่าพ่อ
เสา
แตนตีมันออกไปนี่เอาพญายอันไม่ใหญ่นี่เพิ่
ใหญ่เสาพ่อใหญ่เสานั่น
บ่ไปเก็บอันนั้นแม่นาย
นบ่ได้เข้าไปเลย
เพิ่นอันบ่ผ่าน
ไปหาเก็บดอกสอกดอกสังไปสู่ผู้แม่น้ำหน้าผู้
เพราะว่าเราเป็นอัน เราเป็นโรคแล้วจังค่อยไปสมัครนะ
มันไม่เสีย
อยากหยัง
มีอยู่ติดอกคัง
บ่รับ
เออก็นั่นแหละก็ไปทายเอาถั่ว
มันเลยบ่รับ
เราเอาเสียงอีหน่อยๆห้องแก้แก้
ไม่ใหญ่เงียบไม่ใหญ่
นั่นล่ะไม่ใช่หยังล่ะ
ก้นกระปอกก้นกระปูไปสั่นมา
แล้วป่วยแล้วเนาะแล้ว
คนขี้ไล่มา
แม่นเราป่วย
มีโรคประจำแล้ว
ทำแม่คนขี้ไล่
มีโรคแล้วจังค่อย
เอ๊ะ
ซุปดอกสังเนี่ย
ไปสมัครเพิ่นเลยบ่เอา
เออดอกสัง
เสียงอีหน่อย
อันนี้ได้ยินว่าบ้านขัวบ้านขัวเสยเด้
แซ่บแซ่บว่าต้มน้ำมันออกจากนั้นสิ
ผู้ใดใส่คือมัน
พ่อใหญ่เสา
โอ้ยต้มจนจืด
ว่าพ่อใหญ่เสาพ่อใหญ่เสา
ในบ้านครัวก็ไม่เห็นกับบ้านเฮา
บ้านขัว
ตำบล
เอาตำบลอันนี้ของผู้เฒ่าตำบล อืม เป็นนั่นเจ้าพนักกิจตำบล
นั่นน่ะมันยิ้มใส่ยาแล้วนั่นมามาทำไม
ตำบล ทุ่งทอง
เอามาทำไม
ผู้สูงอายุ
ก็ว่ามันอุ้มลูกผู้เล่นเอาอ้วนๆนี่นะ
ลูกผู้ใดนี่อ้วนๆนี่ฮะ
โอ้ยพ่อใหญ่
ลูกผู้ใดนี่อ้วนๆนี่ฮะ
ยายอันนี้เอามาแม่ยายอันไม่นี่เอามาแม่เราสิไป
มึง หาก่อน
เอา
ทางอื่นอีกเด้
โทรศัพท์ยายไปเอามาเนี่ย
หาก่อนหาก่อน
เอาโทรศัพท์ยายมาหน่อยนึง
มานี่ดูหน่อย
โอ้ยจะมันเจ็บตากันถึกแสงนี่โอ้ยตา
ไม่ ไม่ชอบหน้าคนเลย
ตาอะไรเงยเอาไปใส่
ไม่ชอบหน้า
เอาไปไว้
เลย
เอามาเพ
มาที่มามานั่ง
ว่า โอ้ยงานบ่อยากลูกเลยยายขี้ข้านลูกลูกบุจิตนั่น